หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าแล้วเป็นไง เป็นไงเราซื้อแค่สามพัน โบ๊ะเดียวเป็นไงแล้ว คำเตือนวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับผมเช่นเคยสายป่านพาปั่น วันนี้เราอยู่กันที่ค่าย พี จี ครับเหมือนเดิม เราจะมาเล่นเกมอะไรดี นี่ดีกว่าไป หนังสือปริศนาของอียิปต์ วันนี้เรามีทุนมา สามพันแปดร้อยสามสิบ บาทครับ วันนี้ผมจะทำให้มันจบไวที่สุด แตกไวที่สุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทไป รีบกดเอาไว้ให้มันงงๆ นี่สูตรผมเลย มาแน่นอน สิบห้าทีคูณสิบไป นั่นไงเรียบร้อยเลขศูนย์มันหาย เราจะไปกันอย่างไวที่สุดเรียบร้อยดี คูณสองเข้าไปแล้ว เงียบ หาย ฮัลโหล ฮัลโหล อืมมาแล้ว มาแล้ว นิ่งมาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่เราซื้อมาตอนนี้เราอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบเก้า บาท มาแล้วมาแล้ว ให้โอกาสแก้ตัว ก็ไม่ดีขึ้นเลย เอามามาให้แก้ตัวนะจ๊ะ เอาว่ะมาว่ะเจแถวหนึ่ง เจแถวหนึ่งต้องมาแล้ว เจแถวหนึ่งมาก่อน เอ้า ได้ฟรี อีกห้ารอบ อ๋อหนังสือสามตัวบวกเพิ่มอีกห้านะครับ ตกใจจัดเลยเนี่ยผมตกใจจัดๆเลย ตกใจมาก ได้ฟรีเพิ่มขนาดนี้ยังไม่ถึงห้าร้อยเลย ให้ตายเถอะ นี่อียิปต์หรือลานเกลือ จะไปย่อท้อสู้ต่อ เมื่อกี้เรารีบกดไปเรากดแบบช้าๆกดค้างไว้ก่อน นี่ไหน สามสองหนึ่งไป งงงงแน่นอน นั่นน่ะงงจัดให้มาห้าทีเลย อ่ะห้าทีคูณสิบไม่เป็นไร ยังอยู่ในเงื่อนไข ไปแล้วหนึ่งคอมโบ เปลี่ยนสวยๆด้วยอ่ะสวยงาม สวย ปุ้ม มา ให้มันรู้มือเคช่องสอง ไม่มา เป็นไงเรา ทุนยังไม่ได้เลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท ขาดทุนแม่งสองรอบ กลัวอะไรอ่ะซื้อให้แม่งงง กดให้ด้วย กดไม่ติด อืมอีกสักทีเป็นไรไปแล้ว สิบห้าทีคูณสิบไหมคูณสิบเริ่มที่คูณสิบหน่อย ไม่เคยแจกฉันเลย สวยงามดิแบบนี้ เอ้าเสกแบบต่อเนื่องเรียบร้อยสิแบบนี้ คอมโบต่อไป คูณสี่แล้ว สวยงาม เราไปกันต่อ เสกให้อีกไหม เสกให้ฉันหน่อย โอ้ได้อย่างใจ ทำดีมากเปลี่ยนเป็นคิว ไม่ได้แค่ช่องสองไหมไม่มา ทำดีมาก เปลี่ยนเป็น J ให้หน่อยหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็น K ไม่ได้อย่างใจเลย เออ สวยงาม J ช่องสอง ไม่มา สวย สวยงามครับผม ดีมาก สิบเต็มแถวไป นั่นแหละ ดีมาก สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทนะ ทำดีแล้วทำดีแล้ว มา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  เอ้ยเข้าแล้วอย่างเงียบ นั่น โบ๊ะเข้าให้ สามพันสี่สิบหกบาท โมโหอ่ะสี่สิบซื้อที่เผลอ นี่เอ้า โอ้โหลุ้นกระจายเลยงี้ลุ้นขี้แตกเลย ลุ้นขี้แตกเลยนะ โอ้ไม่คิดจะแถมกันเลย อ่ะอย่างน้อยก็แถมอันหนึ่งวะ เขาบอก เลือกแบบโลภๆคุ้มกว่านี่เนี่ย แบบโลภๆเลย หกคูณสิบโลภๆนี่ไงโลภๆไปเลยเป็นไงเรา เอาดิเอาเอาสิเอา เอาสิเอา เอาสิเอาแบบแล้วว่าโลภโลภอะโลภโลภอะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าแล้วเป็นไงโลภโลภเป็นไงเราซื้อแค่สามพัน โบะเดียวเป็นไงแล้ว ผมบอกแล้วต้องแบบโลภโลภ กลางปีกรอเลยวันนี้ สัญลักษณ์กางเขนมา ไม่มาวะ ดูสิเอาดูสิเอา โลภโลภ เป็นยังไงล่ะจ๊ะเป็นยังไงล่ะจ๊ะต้องให้แบบโลภๆนี่แบบโลภๆที่เผลอ นี่นะทุนมาแค่สามพันแปด ตอนนี้เราบวกอยู่ที่ ตีไปสี่พันนะทุน บวกที่หมื่นสอง สามเท่าตัวของทุนเลยนะ สี่สามสิบสองนี่กำไรเราสิบสองเลยนะ อ่ะเอาเป็นว่าผมพักดีกว่า ได้แล้วพักสะดุดแล้วพอสไตล์สายป่านนี่ครับ เรามันสายปั้นสายหากำไรเล่นยังไงให้ได้กำไรนะ ใครที่สนใจ ผมแปะลิงก์ให้ด้านล่างเหมือนเคย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ